ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับผม Toyota wish นะฮะปี 2007 2.0Q นะครับ เป็นตัว ST2 ครับผม ล้อดำเบาะดำแดงนะครับ รถสวยทั้งคันนะครับ ปี 07 จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ ยางใหม่ปลายปี 2022 ฮะ ดูรอบคันนะครับ สีสวยภายในสวยครับคันนี้ เก็บงานให้หมดแล้วนะครับผม รถพร้อมใช้เลย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับ ระบบแอร์ทำให้ใหม่แล้วนะครับผม นี่ ไฟหน้าขัดใหม่ สปอตไลท์เปลี่ยนใหม่แล้วครับ เหลืองๆเราไม่เอาครับผม เราขายใสๆเลยครับแบบนี้ครับ ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ 220,000 ออกรถ 5,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับ 72 งวด ภายในสวยครับ เบาะหนังดำด้ายแดง ขอบแดงนะครับ ให้ดูเบาะหลัง เบาะหนังเดิมๆครับ สวยทุกเบาะ รถขับดีมากด้วย ไปได้ทั้งครอบครัวครับ 6 ที่นั่ง ตัวนี้จะเป็น 6 ที่นั่ง สีขาวเดิมโรงงานนะครับ ภายในสวย สีสวย ขับแล้วยังไม่ตกยุคนะ รถรุ่นนี้ Toyota Wish ออกห้างเป็นล้านนะครับ ล้านกว่าบาท นี่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องเงียบครับ ขับทางไกลได้สบายครับคันนี้ ไฟหน้าใสๆเลยครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ สตาร์ทเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องกัน แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะครับ สตาร์ทแล้ว โอเคนะครับ ใครสนใจโทรมาครับผม